ใครใจดีกดตะกร้านะคะ ขอหนึ่งบ้านจ้าอินทรีแดดเดียว อินทรีแดดเดียว ทุเรียนทอด ทุเรียนทอด กรอบหอมมันกรอบหอมมัน มีความหวานจากเนื้อทุเรียนนะคะ ล้วนๆ ใจดีกดตะกร้าส่งฟรีค่ะ ไลฟ์นี้ส่งฟรีไลฟ์นี้ส่งฟรี เฮงเฮงปังปังขอบคุณพี่สมนึกค่ะ ขอบคุณพี่สมนึกจ้า พี่สมนึกขอบพระนะจ๊ะ13 คนได้ซื้อสินค้าจากไลน์นี้จ้า13ท่านแล้วจ้า13 บ้านแล้วแม่ขออีก7บ้านนะคะ700ขอ7คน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 ค่ะแม่700ขอ7คนนะคะ ขอบพระคุณค่ะ700ขอแค่7คนนะคะ ป่า660 600 600ท่าน ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาอยู่เป็นเพื่อนกันนะคะ ขอบพระคุณค่ะ ไป ได้สินค้าแล้วขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีคุณปุ้ยค่ะ ได้สินค้าแล้วค่ะปลาชิ้นใหญ่มากขอบคุณที่รีวิวนะคะนี่ปลาชิ้นใหญ่มากสั่งปลาแล้วขอบคุณพี่ธนวัฒน์นะคะ สักคนละบ้านนะคะสักคนละบ้าน ทุกคนเข้ามาดิฉันก็ดีใจ ได้เข้ามาอยู่เป็นเพื่อนกันดิฉันก็ดีใจดิฉันก็ชื่นใจ และใครอยากกินทุเรียนทอดแบบกรอบๆนะคะ กดตะกร้านะคะ <laughs> กดตะกร้านะคะ ชีวิตแม่ค้าสาว มอลลี่ใครซื้อมาอ่ะ <laughs> ใครจะซื้อมาล่ะคะขอเข้ามามั้ย บ้านใครล่ะบ้านดิฉันฉันยังก็ซื้อมาสิสวยแล้วสิ สวยไหม เดี๋ยวต่อไปน้องจะไปอยู่ในคาเฟ่นะคะ เยอะมากทุกคนไม่หวาดไม่ไหว ตอนนี้เนี่ย หยุดซื้อเพราะมันไม่มีที่ไว้แล้ว เดี๋ยวไปไว้คาเฟ่ ให้ทุกคนได้ถ่ายรูปกันเวลามาคาเฟ่ถ่ายรูปกับน้องน่ารักนะ ทำคาเฟ่ให้มันเป็น feel แบบบ้านตุ๊กตา แพงนะบอกก่อนหลายหมื่นนะคะบอกให้ เติมเต็ม เติมเต็ม เติมเต็มชีวิตในวัยเด็กให้ตัวเองค่ะ โตมาแล้วก็ มี ตังค์ทำงานเองอยากซื้อ อะไรเราก็ซื้อค่ะ เขาเรียกว่าสนองนีด สนองนี้สนองรสนิยม อยากซื้ออะไรก็ซื้อ
เร็ว
ถุงทอง
ไป
ถุงเงินเอาถุงเงินมาเข้ากล้องเลยโอ้ยมาแล้วมาแล้วเอาถุงเงินมาเข้ากล้องหน่อย ถุงเงินมาเข้ากล้องหน่อยแม่อุ้มหน่อย โอ้ยดูทำหน้า อ๋อไปไหนมาลูกหนูไปไหนมาลูก ไหนอึ๊บ อึ๊บไปไหนมา ไปไหนมาคะ ไม่เอาไอ้ทองหรอกไอ้ทองมันดื้อ ไอ้ทองมันดื้อเอาถุงเงินดีกว่า ไปไหนมาลูก ไปไหนมาจ๊ะ ไปไหนมาจ๊ะ ไปเที่ยวมาเหรอ ไปเที่ยวมาเหรอทุกคนดูหน้าหน้าแบบแมวเบื่อโลกไปไหนมาลูก ถุงเงินอ่ะไปค่อยๆค่อยๆไม่ต้องตะกุย ชอบลงเล็บเดี๋ยวโดน หน้าเหมือนแมว <laughs> มันเป็นหน้าแบบแมวหน้าแบบแมวเบื่อโลกโป้ยโป้ยอย่าทำน้อง มันน่าเบื่อโลกค่ะ ฝากอีก2ตัวโอ้ไม่ไหวแล้วพี่ แค่นี้ก็เกี่ยงกันตักขี้แล้วค่ะ ไม่ไหว บ้านเรามันเล็กแมวเนี่ยมันต้องแบบ อากาศมันต้องแบบถ่ายเทดีๆอะไรดีๆ เดี๋ยวทำกระบะเดี๋ยวไปอยู่บ้านใหม่จะทำกระบะไว้ข้างนอกให้เขาถ่ายข้างนอกอะไรข้างนอกบ้านมันจะไม่อับ บ้านมันแคบแล้วมัน ในครัวในห้องอันนู้นน่ะมันไม่ได้แบบเปิดอากาศระบายมันมีกลิ่นที่ฉันไม่ชอบ อยากเลี้ยงแมวแต่ต้องหาวิธีการแบบ จัดการ เรื่องกลิ่นเรื่องอะไรให้มันสะอาดสุขอนามัยของคนอยู่ในบ้านด้วย2ตัวกำลังดีให้เขามีเพื่อนกัน2ตัวกำลังดี แต่ถ้าบ้านใหญ่ๆเลี้ยงได้ 4-5 ตัวเลี้ยงไว้เถอะ แต่ต้องแบบที่มีที่ให้เขาเยอะๆแต่นี่ไม่ได้ละที่แน่นละ ต้องอุ่นกินไหมคะปลาสุกแล้ว 100% นะคะไม่อุ่นไม่เวฟก็ทานได้เลยจ้ะ ไป ปลาสุกแล้ว 100% นะคะไม่อุ่นไม่เวฟก็สามารถทานได้ทันทีเลยนะคะ ใจดีกดตะกร้าได้เลยหรือถ้าคุณพี่อยากทานแบบเนื้อแบบร้อนๆแนะนำให้ใส่ไมโครเวฟนะคะแค่ 1-2 นาทีพอค่ะ 1-2 นาทีจ้ะ ทานได้เลย ไปมั่งมีสีสุขกำลังดูสินค้าหมายเลขหนึ่งออเดอร์นะคะใครใจดี1ออเดอร์นะคะ ใครใจดีขอ1บ้านนะจ๊ะ19คนได้ซื้อสินค้าจากไลน์นี้ขอบคุณค่ะ19ท่านแล้วค่ะ คุณแม่จ๊ะขออีก1บ้านนะจ๊ะ19บ้านแล้ว โอ้ยวันนี้ทุเรียนขายดีลูกค้าน่าจะเห็นดิฉันกินแล้วก็เลยอยากกินหรือเปล่า วันนี้ทุเรียนทอดขายดี เพราะคุณเห็นดิฉันกินละสิ ก็เลยอยากกินบ้างใช่ไหม กรอบหอมนะคะ กรอบหอมอร่อย ทำไมปลาถูกลงปลาไม่ได้ถูกลงนะคะมันมีแบบแพ็ค2ชิ้นกับแบบ4ชิ้น ราคายังเหมือนเดิมแต่ว่าเราทำแพ็คเล็กมาให้สำหรับคนงบน้อยค่ะ อันนี้แบบถุงซิปค่ะมีล็อกค่ะล็อกได้ทานไม่หมดเก็บได้ค่ะ แบบถุงซิปล็อกค่ะ ทานไม่หมดเก็บได้ค่ะ อย่าให้ลมเข้ามันจะได้อยู่ได้นาน อย่าให้ลมเข้าค่ะ มันจะได้อยู่ได้นานๆ กดตะกร้านะคะ ชุดเล็กราคาเท่าไหร่239 บาทค่ะ ขอหนึ่งออเดอร์นะคะขอบพระคุณค่ะ ขอหนึ่งออเดอร์นะคะขอบพระคุณค่ะอินทรีแดดเดียวทอดได้แล้วพร้อมทาน ได้ไปไม่อุ่นไม่เวฟทานได้เลยค่ะ ไป อินทรีแดดเดียวนะจ๊ะ ปลาอร่อยครับทานคู่กับน้ำพริกเข้ากันมากนี่เขาได้แล้วพี่เมื่อวันนี้เขา พี่คนนี้เขาตามของอยู่เมื่อวานเขาได้ของแล้ว ขอบคุณที่รีวิวนะคะอร่อยมากทานกับน้ำพริกใช่ปลาทอดร้อนๆกินกับน้ำพริก ไม่ขอคืนแบบคุณณวัฒน์ บริจาคแล้วดิฉันบริจาคเลยค่ะ อย่าไปพูดอีกเดี๋ยวมันมีอีป้าข้างบ้านตัดคลิปอีก <laughs> มึงก็ชอบพากูวกไปแล้วกูรำคาญ ไอ้กลัวไม่ได้กลัวอะไรหรอกแต่ว่า ขี้เกียจอะไรนะ ขี้เกียจด่า อยากเห็นคุณแพรรี่ถกกับอาจารย์สุรพจน์อีก อาจารย์สุรพจน์อะไรอาจารย์สุรพจน์นับถือแกนะดิฉันก็ไม่ได้เห็นตรงกับแกดิฉันทำไม่ถูกแกก็เขียนวิพากษ์วิจารณ์ดิฉันอย่างเรื่องกรณีเขมรไง เอาวิพากษ์วิจารณ์ดิฉัน หาว่าดิฉันสนับสนุนความรุนแรงดิฉันไม่ได้สนับสนุนความรุนแรงค่ะ ดิฉันไม่ชอบอีวุ้นเส้นดิฉันบอกว่าดิฉันมองว่ามันเป็นตัวการของความขัดแย้ง ดิฉันโพสต์ภาพไง ที่เครื่องบินน่ะดิฉันบอกเอาไปใส่บ้านอีวุ้นเส้นไปสัก2ลูกมันจะได้จบๆนั่นแหละ แกก็เอาภาพนั่นแหละแล้วก็ไปเขียน ว่าดิฉันแต่ดิฉันนับถือแกนะหนังสือแกดิฉันยังซื้อมาเลยล่าสุดอะ อะไรวะพุทธราชาอะไรพุทธชาตินิยมพุทธปรัชญาพุทธอะไร ยังอ่านไม่จบอ่ะ <laughs> ดิฉันซื้อหนังสือแกมาอ่านอยู่เลย ปลาทอดอร่อยครับ confirm อีกเสียงหนึ่งขอบคุณค่ะ มาหนึ่งบ้านเลย ขอหนึ่งบ้าน ขอหนึ่งบ้านค่ะอินทรีย์แดดเดียว ทอดให้เสร็จสำเร็จรูปพร้อมทาน ได้ไปไม่อุ่นไม่เวฟ ก็กินได้เลย ใจดีกดตะกร้านะจ๊ะ อุดหนุนกันไป อุดหนุนกันไปช่วยกันไป พระ22 คนได้ซื้อสินค้าจากอะไรเนี่ย1แพ็คมีกี่ชิ้นถ้าเป็นแบบ200 กรัมมี2ชิ้นนะคะ239 บาทแต่ถ้าเป็นแพ็คใหญ่แบบนี้จะ3-5 ชิ้นนะคะน้ำหนัก400 กรัม ปลาเราขายตามน้ำหนักนะคะ ไม่ได้ขายตามจำนวนชิ้น
เธอท้อง
พี่ตุ๊กกุสุมาขอบคุณค่ะ ไป ขอให้คุณแม่ดีวันดีคืนนะคะขอบคุณค่ะ ตอนนี้ก็คีโมอยู่โกนผมไปแล้วตอนนี้กลายเป็นแม่ชีไปแล้ว โกนผม โลกมันยังไม่สงบค่ะก็ต้องสู้ต่อไป เห็นไหมล่ะ ไอละ ไอละ
น้องมาหายายมาเล่นกับยายมานอนกับยาย
ไม่ตะกร้ามีทุเรียนทอดมีกดเลย มึงอ่ะ
มาเร็วมา
เนี่ยทุเรียนทอดกดเนี่ย กินอยู่เนี่ยตอนนั้นถ้ากินแล้วคุณ ทุกคนมันขโมยทุเรียนทอดที่ฉันกินกัน ขายไม่เคยได้กำไร ขาดทุนเช็ด เดี๋ยว ขายปลาก็ไม่ได้กำไรขายทุเรียนก็ไม่ได้กำไรเบื่อ ขาดทุนทุกสิ่งทุกอย่าง ทุกคนกดตะกร้าเลยค่ะ707 คนเลยอ่ะ ไม่เอาทุเรียนมาขายอีกเหรออ้าวก็นี่ไงขายอยู่นี่ไงไม่เห็นเหรอปักตะกร้าแล้วนี่ไงคะคุณพี่ไม่เห็นหรือไง ไม่เห็นตะกร้าเหรอคะทุเรียนลูกมันไม่มีแล้วมันหมดฤดูกาลตอนนี้มีแต่ทุเรียนทอดทุเรียนกวนก็ไม่ได้ขาย กลับไปบวชใหม่ ถ้าจะรุ่งกว่า มึงก็ต้องตื่นก่อนไอ้ชื่นไอ้เวนเดี๋ยวกูก็ด่าอีก สารแหน่นักถ้ามึงอยากบวชมึงก็ชวนพ่อมึงอะไปบวชข้าวมึงกับพ่อมึงอะไปเลย ไม่มีทางทำมาหาแดกแล้วก็ไปบวชซะมึงกับพ่อมึงนะ ทำไมกูจะต้องไปบวชถึงกูจะรุ่งล่ะกูอยู่อย่างนี้ชีวิตกูโคตรสบาย มึงคิดว่ากูลำบากเหรอเนี่ย มึงคิดว่ากูลำบากหรือไง มึงคิดว่ากูลำบากเลยที่กูอยู่ทุกวันเนี้ย มึงหาเงินได้เท่ากับกูหรือเปล่าวันวันหนึ่งอ่ะมึงคิดว่ากูลำบากเหรอ ฮะมึงถึงกล้าใช้คำว่าไปบวชน่าจะรุ่งกว่าเนี่ย ไปบวชทำไมไปบวชให้มึงกับพ่อมึงมาวิจารณ์กูอีกกันสิกูไม่ไปหรอก เดี๋ยวก็หาว่ากูอย่างนั้นอย่างนี้อย่างงู้นอย่างนี้ ไม่ไปบวชให้เป็นขี้ปากมึงกับพ่อมึงหรอก อยู่แบบนี้ดีกว่าสบายใจ ทำงานหาเงินกินเองดีกว่า ไม่ต้องไปขออยู่บนความศรัทธาใครให้คนนู้นเขาต้องมาคอยคาดหวังในตัวกู ขนาดกูไม่บวชยังมาคาดหวังในตัวกูอีกต้องอย่างนั้นอย่างนี้ต้องอย่างงู้น ไม่ต้องสาระแหน่ ไม่ต้องมาสาระแหน่ไม่ต้องมาจัดแจง ไม่ต้องมาสาระแหน่ไม่ต้องมาจัดแจง เดี๋ยวกูกดติดตาม เดี๋ยวกูกดติดตามก่อนกดติดตามกดติดตามเสือกกดติดตามไม่ได้อีกกูจะใช้มึงขึ้นกล้องเลย ก็ให้มึงขึ้นกล้องเลยปากหมาไม่ว่าใจให้มันเก่งๆหน่อย ใจกากปากหมาไม่เอาค่ะ เวลาเชิญขึ้นกล้องนี่ไม่กล้าขึ้นหรอกให้มาพูดไม่กล้าหรอกแต่คอมเมนต์น่ะเก่งเก่งหลังคีย์บอร์ด กระจอก กระจอก มึงคิดว่ากูสบายไงเนี่ยขยันกว่าแม่มึงอีก กูเนี่ยขยันกว่าแม่มึงอีก ตื่นมากูก็หาตังค์แล้วก่อนเข้านอนกูยังได้เงิน กล้าเนาะไม่อยากจะตื่นนะมึงนี่เนาะ หลับลึก หลับลึกหลับไหลทุกคนทุกอย่างปกตินะคะดิฉันเป็นอย่างนี้แหละถ้ามันมีแบบพวกที่แบบว่า พวกแบบว่าสัมภเวสีเข้ามามันก็จะนิดนึงดิฉันต้องสวดมนต์ไล่อวตารนะมึงอ่ะก็นั่นไง ใจกากแต่ปากแมวไม่เอาค่ะ เก่งๆขึ้นกล้องมาเลยถ้าเก่งๆอ่ะ มาคุยกันต่อหน้านี่ไม่ต้องแบบกระจอกเอาอวตารเข้ามาคอมเมนต์เพื่อ กระจอก กระจอก ไปค่ะไปหาแม่มึงในนรกเถอะ ไป ให้มันไปอยู่กับแม่มัน ไป <laughs> ไม่คอมเมนต์ได้ขึ้นกล้องมาสิเวลาให้ขึ้นกล้องไม่ขึ้นอ่ะเวลาอยากพูดก็พูดสิกดเชิญไปไม่มีใครรับสักคนนะ เวลาแบบใครมาพิมพ์แบบปั่นเนี่ยดิฉันให้โอกาสเลยเอามา ขึ้นเลยขึ้นเลย อยากคุยอยากเม้นใช่ไหมอ่ะขึ้นมาเลย ไม่ขึ้นจ้าเวลาให้ขึ้นกล้องไม่ขึ้นจ้ะ ไม่ขึ้น แต่ว่าคอมเมนต์อยู่หลังคีย์บอร์ดเก่งมากคอมเมนต์อยู่หลังคีย์บอร์ด เก่ง เก่งจริงๆนะตัวแค่นี้ <laughs> เก่งจริงๆนะตัวแค่นี้ <laughs> เก่งจริงๆนะตัวแค่นี้ โลกนี้ไม่มีอยู่จริงอ่ะ27คนแล้วขอบคุณค่ะอีก3บ้านมาแล้ว ทุกคนใครจะกินปลาหรือกินทุเรียนทอดมา เนี่ยพอ ด่าคนแล้วคนเริ่มเข้ามามุงแล้วเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นวะ แต่นี่มันด่าใครวะไม่มีอันนี้คือเป็นปกติ เป็นปกติ กดตะกร้าค่ะ27บ้านแล้ว กดตะกร้าได้เลย ตุ๊กตาด้านหลังเท่าไหร่ ส่งทั่วประเทศค่ะนราธิวาสส่งมาแล้ว ส่งทั่วประเทศค่ะนราธิวาสก็ส่งมาแล้ว ขอ1ออเดอร์นะคะ 1,300 ท่าน ใครอยากทานทุเรียนทอดอร่อยอร่อยแบบนี้ฉันก็กดได้ กรอบมาก กรอบมาก กรอบมากค่ะ กรอบหอม เมื่อวานงานทอดกฐินคนเยอะมากเยอะสิทุกคนมันมีรถแห่ไง มันมีรถแห่มีอะไรอ่ะ แล้วงานกฐินมันมีโปรยทานมีอะไรกันคนเขาก็มารอรับของแจกกันอะไรกันงานบุญอ่ะ คนก็เยอะอยู่แล้ว ต่างจังหวัดแต่วัดเขายังแบบ ยังเป็นสำนักสงฆ์อยู่เลย ยังเป็นสำนักสงฆ์อยู่เลยเป็นวัดเล็กๆแต่บรรยากาศดีนะคะอยู่กลางทุ่งนา
คุณเจริญเขาได้เยอะไหม
ต่างจังหวัด
ได้เยอะไหม
มีเยอะสักแสนกว่าบาท
อืม
ต่างจังหวัด แสนกว่าบาทก็เยอะแล้วเอาไว้ทำนู่นทำนี่ เอาไว้บูรณะ กุตงกุฏิ เอาอะไรกันไป 1,000 ท่านสวัสดีค่ะใจดีกดตะกร้าได้เลยนะคะ ใจดีขอ1บ้านนะคะใครที่เพิ่งเข้ามาเร็ว อินทรีแดดเดียวแบบทอดให้เสร็จแล้วพร้อมทานได้ไปไม่อุ่นไม่เวฟก็คือทานได้เลย29คนได้ซื้อสินค้าจากไลน์นี้ขอบคุณค่ะ29คนแล้วค่ะ ไปกดตะกร้ามาเลย กดตะกร้ามาเลยกดตะกร้ามาเลย978ท่าน 978ท่านมาแล้ว ใครใจดีกดตะกร้ามาเลยค่ะ ปลาอินทรีแดด เดียวทอดให้เสร็จแล้วพร้อมทานได้ไปไม่อุ่นไม่เวฟทานได้เลย กดตะกร้าเลยค่ะสวยเนาะสวยกว่าเจ๊จ้อแล้วกัน สวยกว่าเจ๊จ้อแล้วกันค่ะ ทุกคนรู้แฟนคลับรู้ <laughs> สวยกว่าคุณเจ๊จ้อค่ะ ก็เห็นกันอยู่หลักฐานมันอยู่บนใบหน้า จะให้ว่ายังไงคะ ก็มันเห็นกันอยู่อ่ะ นี่ขนาดไม่ได้ผมยาวนะ นี่ขนาดไม่ได้ผมยาวนะยังสวยขนาดนี้เลยเจ๊จ้อ <laughs> ครับขำอะไรคะ กดตะกร้าเร็ว กดตะกร้าเร็วมาอินทรีแดดเดียวอินทรีแดดเดียวแบบทอดให้แล้วพร้อมทานจะได้ไปไม่อุ่นไม่เวฟทานได้เลยจ้ะ แบบทอดแล้วพร้อมรับประทานทันทีใจดีก็แค่กดตะกร้านะคะ916ท่าน ขอสักหนึ่งบ้านนะคะ916ท่านขอบพระคุณค่ะ แดดฉ่ำดีมาก กลับตั้งแต่เมื่อวานแล้วค่ะกลับจากบุญกฐินตั้งแต่เมื่อวานแล้ว ถึงบ้านประมาณ ไปพวกมึงไม่ค่อยจะตื่นกัน ถึงบ้านประมาณ 4 ทุ่มมั้งเมื่อวานประมาณ เฮ้ยไม่ใช่สิ 3 ทุ่มเพราะว่ายังมาไลฟ์ขายของอยู่ ซื้อแล้วยอมรับเมื่อวานดิฉันกลับมาดิฉันยังแบบมานั่งไลฟ์ขายของตั้งนานนะ จนถึงแบบเกือบ 5 ทุ่มกว่าๆนู่น 5 ทุ่ม 40 5 ทุ่ม 40กว่า เกือบเที่ยงคืน กดตะกร้ามาเลยจ้ะ910ท่านมาเลยขอหนึ่งบ้านนะจ๊ะ31คน ได้ซื้อ สินค้าจากไลน์นี้ขอบคุณค่ะ31ท่านแล้วนะจ๊ะขอบพระคุณค่ะ ขอบคุณทุกคนที่อุดหนุนเลย คนไทยเนาะเห็นคนอื่นกินก็อยากกินบ้าง วันนี้ทุเรียนขายดีกว่าปะ หนึ่งบ้านนะจ๊ะ หนึ่งบ้านนะแม่ มาเลย สั่งซื้อแล้วค่ะ